ครับเอาไหนหน่อย มารีวิวเลย
ปีอะไรวะเนี่ย ปี15 16 17ป่ะ ปี17ป่ะ ปี19ดิใช่ไหม
เอาลุย
ยัง นับใหม่นับใหม่
เอาเลยพี่เดียวๆอย่างนี้แหละ
สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้ อาร์ตริมเลนะครับจะพามาชมเจ้า CBR 500 นะครับอันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับผม เดี๋ยวจะพาชมรอบคันนะครับว่ารถคันนี้มีอะไรมาบ้าง คันนี้ค่อนข้างเดิมนะครับมีแต่งมาก็จะเป็น แต่งแฮนด์หมอบมาครับคันนี้เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนครับผม เดี๋ยวไล่จากไปข้างหน้านะครับ ข้างหน้าก็เดิมๆนะครับของแต่งก็จะมีกาดปลายแฮนด์นะครับแล้วก็มือคลัตช์มือเบรก อันนี้เป็นแฮนด์ทรงหมอบนะครับแฮนด์หมอบ แล้วก็มีที่จับโทรศัพท์มาให้ด้วยครับผม โอเคคันนี้กุญแจ2ดอกนะครับ โอเคเดี๋ยวพามาชมทางด้านหลังนะครับผมคันนี้จะไล่เป็นท่อ Akrapovic มานะครับปลายดาบมา ครับผมยางหน้าหลังเหลือนะครับผมหมดเราเปลี่ยนให้ใหม่ครับผม ส่วนฝั่งโซ่สเตอร์ก็เหลือๆครับผมเดี๋ยววันว่าเราขัดให้ครับ โอเคตอนนี้ก็จะพามาชมหน้าไมล์นะครับว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 43,000 กิโลนะครับผมเดี๋ยวจะพาฟังเสียงเครื่องนะครับ โอเคอันนี้รอบเดินเบาก็จะเบาๆหน่อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะเบิ้ลให้ฟังนะครับ โอเคครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมยิงทุกปุ้งแน่นอน โอเคครับ ส่วนรายละเอียดก็เดี๋ยวผมแจ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อผ่าน RR superbike เพจนะครับแล้วก็เซลล์ออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะครับผมส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ